แต่ว่าเขากินเขา ก็ให้เขากินทุกวีกลางเว้น กับข้าวเนาะ กับข้าวเขากินแล้ว
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูกระดูกอ่อนหมูทอดกระเทียมพริกขี้หนูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีการทำเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็ล้างทำความสะอาดกระดูกอ่อนหมูให้เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะชิ้นสวยๆเลยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันค่ะ ใส่ซอสปรุงรสลงไปค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ ต่อไปก็ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ตามด้วยพริกไทยป่นนะคะ ต่อไปก็ใส่แป้งทอดกรอบลงไปค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะหมักหมูทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาทอดกันเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราหมักหมูเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ ใส่หมูลงทอดได้เลยค่ะ
ก็ต้องรู้จะกินกับพริกเกลือจ้ะ มันเปิดทีวีสองอันเลย ข้างในก็เปิดข้างนอกก็เปิด โอ้ตำรวจก็ยึดตาอ้น เออใจน้อย
ค่ะ ตอนนี้กระดูกหมูของเราสุกแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ
บ่หูได้เนาะจักของกินจักของเขาบ่กิน
ค่ะ หลังจากที่ทอดหมูเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทอดกระเทียมนะคะ ใส่กระเทียมลงไปทอดเลยค่ะ ค่ะพอกระเทียมเริ่มเหลืองสักหน่อยนะคะต่อไปเราจะใส่พริกขี้หนูสวนลงไปทอดนะคะ ค่ะตอนนี้พริกกระเทียมสุกแล้วนะคะต่อไปเราก็ตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ
ให้เขากินไปตีตอนเย็น เขากินแล้ว
ค่ะสำหรับเมนู กระดูกอ่อนหมูทอดกระเทียมพริกขี้หนูของเราวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไว้แค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ